ข่าวด่วนครับทุกคน 2 ในมาแรงแล้วนะครับ สำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อย โอ้โห อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ทำให้ใครผิดหวังจริงๆ นะครับ วันนี้ต้องบอกได้ว่าวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ติด 6 ในมาแรงนะ บอสโจแล้วก็พ่อนนท์ถึงขั้นแบบน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวด้วยความดีใจครับทุกคน โอ้โห ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ 2 ในมาแรงแล้ว เย้ อุ้มอิ้มก็คือเสียน้ำตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียน้ำตาแล้วจริงๆ เมื่อเช้าตั้งแต่ติด 15 ในมาแรงเลย คือมันออกมาโดยอัตโนมัติ ใครเป็นเหมือนอุ้มอิ้มบ้าง มันรู้สึกว่า เราเชียร์เด็กคนนี้ แล้วเราก็ทุกคนเนี่ยน่าจะคิดเห็นเหมือนอุ้มอิ้ม คือเชียร์เด็กคนนี้แล้วน้องไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆ นะครับ ต้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ 2 ชั่วโมงเนี่ยติด 15 ในมาแรง ติดในมาแรงเนี่ยถือว่าแรงจริงๆ สุดยอดมากๆ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าเพลงนี้นะครับ คิดว่าวันนี้ 1 วัน 1 ล้านวิวแน่นอนครับทุกคนนะครับ ด้วยเนื้อเพลงด้วยเสียงของอุ๋งอิ๋งคือมันเอาอยู่ แล้วมันเพราะ แล้วเพลงนี้คือต้องยกความดีความชอบให้ทางด้านบอสโจ ให้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ให้ทุกคนที่มีส่วนนะครับในการทำเพลงนี้นะครับทุกคน ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เร็วๆ นี้แหละ อุ้มอิ้มคิดว่าหนึ่งในมาแรงแน่นอนสำหรับคลิปเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ ตอนนี้ 2 ในมาแรงแล้ว สุดยอดมากๆ วันนี้อุ้มอิ้มก็จะอ่านข่าวในทุกๆ มาแรงกันเลยทีเดียว ตั้งแต่ 15 โดดมา 6 นะครับ แล้วก็โดดมา 3 มา 2 สุดยอดมากๆ วันนี้เสียน้ำตาให้น้องไปแล้วนะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเสียน้ำตาตั้งแต่ 15 ในมาแรงแล้ว เรารู้สึกว่าน้องมาสร้างปรากฏการณ์เนาะทุกคนกับช่องใหม่ของพ่อโจด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยยังไม่มีใครที่ได้ติดในมาแรงนะครับ วันนี้อุ๋งอิ๋งคือสร้างประวัติการณ์มากๆ สร้างประวัติศาสตร์ให้กับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว สุดยอดมากๆ ครับ สุดยอดมากๆ ดีใจมากๆ และต้องบอกเลยว่าตอนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยยังอยู่ที่ต่างจังหวัด เมื่อกี้ครับ ไปเดินห้างมาครับทุกคน ได้ของฝากด้วยจาก FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เนี่ยเป็นของน่ารักเป็นกางเกงนะครับ ซึ่งไปเจอ FC น้องกำลังฟังเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยอยู่ แล้วปรากฏว่าอุ้มอิ้มเนี่ยเดินเข้าไปเขากรี๊ดกร๊าดเลยนะครับ เขาก็แบบคือเขาดีใจที่ได้เจอเรา ตอนแรกทักว่าดาราที่ไหนเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วก็โอ้โหจริงๆ แล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ดีใจครับ ดีใจ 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 ดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจในตัวน้องนะครับ และเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ทุกคนก็ภูมิใจในตัวน้องเช่นเดียวกันกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ทุกคนเนาะดีใจมาก
นี่คือ Spotify โปรดเลือกเพลงที่คุณต้องการด้วยตัวเอง
เอิ้นฮักนางเอกน้อย ตอนนี้คุยกับรถอยู่นะครับ รถบอกว่าโปรดเลือกเพลงที่คุณต้องการ ก็ต้องเป็นเอิ้นฮักนางเอกน้อยเท่านั้นสิครับ BYD นะครับ ทุกคนดีใจมากนะครับ ดีใจกับน้อง ดีใจกับทางด้านบอสโจ ดีใจกับทางผู้บริหารนะครับ ดีใจมากมายจริงๆ แล้วก็คิดว่านะครับ วันนี้เนี่ยหนึ่งในมาแรงแน่นอน แล้วก็1วัน1ล้านวิวแน่นอน ถ้าวิวจะพุ่งขนาดนี้ คือมันพุ่งมากๆเลยครับทุกคน มันพุ่งมากๆ ตอนนี้ทะยานสู่จะ500,000วิวแล้วเนาะ เร็วมากๆนะครับ เร็วมากๆ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้นาทีที่บอสโจไปถึงบ้านอุ๋งอิงนะครับ ก็คือพากันกรี๊ดลั่นเลย แล้วก็อุ๋งอิงก็คือตอนแรกไม่เชื่อเนาะว่าติด6ในมาแรง ก็คืออุ๋งอิงก็คือกรี๊ดกราร์ดเลยอะนะครับ น้องคือกรี๊ดกราร์ดมาก แล้วก็วันนี้ต้องทุกคนต้องช่วยกันนะครับ วันนี้เราต้องแบบฟังเรื่อยๆ อย่าให้แผ่วนะครับ วันนี้เนาะ เอาให้แบบวิวมันไหลไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้คนแบบมาฟังทั่วประเทศนะครับเนาะ ให้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขวัญใจมหาชนอ่ะ อุ๋งอิงเป็นขวัญใจมหาชน แล้วก็คือให้สมกับ2รางวัลการันตีนะครับ กับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ วันนี้หลายเพจหลายข่าวก็เตรียมที่จะลงแล้วแหละนะครับ กับซิงเกิลใหม่ของน้องนะครับ ทุกคนคือแรงแบบได้ใจจริงๆอ่ะที่ต้องบอกว่าแรงแบบได้ใจจริงๆนะครับ อุ้มอิ่มคือมีความกดดันนะทุกคน คืออุ๋งอิงเนี่ยน้องไม่ได้กดดันหรอกแต่เรานี่แหละกดดันเอง เรากดดันที่แบบว่าเฮ้ยจะได้หรือเปล่า จะมาหรือเปล่า จะหนึ่งในมาแรงหรือเปล่า จะติดหรือเปล่า คือมันมีความกังวลไปหมด แล้วตอนนี้เหมือนมันปลดล็อกคลายความกังวลนั้นไปแล้วนะครับ คลายความกังวลนั้นไปแล้ว กอบกู้มาแล้วนะครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เห็นไหมล่ะทุกคน กับเพลงกลอนลำที่มันแปลกแหวกแนวที่เราไม่ได้ยินแบบอุ๋งอิงร้องแบบเนี้ยนะครับ เราไม่เคยเห็นน้องร้องแบบนี้ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าโหร้องไว้ได้ดีมาก บอกไว้แค่นี้ ถ้ามีกระดิ่งจะกดกระดิ่ง ติ๊ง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 ร้องไว้ได้ดีมากนะครับ วันนี้อุ้มอิมก็คือจะล่าเริงเป็นพิเศษ วันนี้ไปเข้าไปเจอ FC อุ๋งอิงด้วยนะครับ นี่เลย วันนี้อุ้มอิมไปซื้อเป็นถุงเท้า แต่ว่าแม่ค้าแบบว่าให้ฟรีเลย วันนี้อุ้มอิมไปซื้อถุงเท้ามานะครับ ทุกคน แล้วก็แม่ค้าเนี่ยให้ฟรีเลยนะ เป็น FC อุ๋งอิงนะ ดีใจมาก ดีใจมากครับ จะร้องไห้อีกแล้วเนี่ย พูดไปก็จะร้องไห้ไป ดีใจกับน้องนะครับ ดีใจกับน้อง แล้วก็ดีใจกับบอสโจ เสี่ยนนท์เนาะ ดีใจกับพ่อนนท์ ดีใจด้วยจริง ๆ นะครับ ดีใจด้วยจริง ๆ แล้วก็ดีใจกับ FC แฟนคลับน้อง วันนี้ทุกคนก็คือดัน ก็คือเชียร์ อุ้มอิ้มก็เนี่ย ใช้ iPad เนี่ยเปิดฟังทั้งวันอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็เปิดฟัง เหมือนอุ้มอิ้มนี่แหละนะครับ ดีใจเนาะ ทุกคนดีใจมากๆ เลย เรารู้สึกว่า โอ้โห คนที่เราเชียร์แล้วเขาประสบความสำเร็จอะทุกคน อุ้มอิ้มก็ไม่เคยเชียร์ ไม่เคยศิลปินอะไรมากขนาดนี้นะครับ มีอุ๋งอิ๋งนี่แหละ <laughs> ดีใจครับ ดีใจ แล้วก็วันนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้รับฟังนะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย ก็สามารถเข้าไปฟังได้เนาะ ที่ช่องของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ต้องบอกได้ว่า ไม่ใช่ของช่องของน้องอุ๋งอิ๋งดิ ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เป็นช่องใหม่ด้วย แล้วก็น้องแบบว่ามาทำลายสถิตินะครับ ปังมาก ดีใจมากครับ ดีใจมาก ดีใจกับบอสโจ วันนี้บอสโจคือ โอ้โห กรี๊ดลั่นอ่ะ บอสโจอ่ะนะครับ บอสโจกรี๊ดลั่นเลย สุดยอดนะครับนะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังนะครับ วันนี้อุ้มอิ้มก็จะทำคลิปแบบนี้แหละออกมาเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังก็สามารถเข้าไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจน้องได้นะครับ ตอนนี้อุ้มอิ้มบอกว่ากำลังจะไปบางแสนใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ถึงบางแสนสักทีนะครับ คือเปิดเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฟังอยู่แล้วก็ ไม่ไปไหนมาไหนสักทีอะทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ดีใจกับน้องด้วยนะครับ สองในมาแรง